แทนคำว่ารักด้วยดอกมะลิจากสภาสังคมสงเคราะห์วันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินี้ อย่าลืมนะคะนำดอกมะลิจากสภาสังคมสงเคราะห์ไปมอบให้คุณแม่แทนคำว่ารักกันนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจนทั่วประเทศเลยค่ะ หาซื้อได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์นะคะ หรือว่าที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ หรือว่าจะเป็น Line ID ลัก_mum ได้เลยค่ะ
เกินไขว่และคว้ามัน
สู่ของรากูอยู่พี่มึงขี้เล่นซ้ำใดกูสิใส่บาทาเหยียบหน้ามึงให้จบสิ้น แผ่นดินนี้ปัตตภีน้อยใหญ่ไผสิกล้าอวด กูได้พอคน เสียงจนจนเอินสั่งเสนาว่าก็ทูลลาสาบอกว่ามันบ่มีญาติ ขาดสอน สู่เด้อจะกลัวชื่อมันสิเสียแก่นเงามาหาเท่าคงพัน บ่จาตานความว่าความใดคัน
แจกว่างั้นเถอะ
ตอนนี้เลย
แจกตอนนี้
ใช่เอาไปเลยจะซื้อเซ็ตกี่บาทก็ได้
ไม่ว่าซื้ออะไรก็ได้ซื้อเท่าไหร่ก็ได้
อิงฟ้าอิงฟ้านะคะได้ไป ว่าโอ้ตายแล้วน้ำพริกปลาสลิดที่เราเคยเห็นตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นผู้เข้าประกวดวันนี้ได้มาเห็นโรงงานผลิต สะอาดมากนะคะใครที่แบบว่ายังไม่เคย
คนให้มันร้อนก่อน
ใส่น้ำพริกยัง
น้ำพริกโรยทีหลัง
หม้อใหญ่ นะคะ คือจริงๆอ่ะในการ น้ำพริกหนังไก่กรอบก็แม่ติ๋ว
ใช่ ขออนุญาตหนังไก่กรอบอ่ะ
กับป้าติ๋วเร็วๆนี้ค่ะ
ไหนวะกินโปรตีนแล้วก็ต้องกินผัก
On top เหรอ
on top วันนี้พามากินโอมากาเสะ อ้ำ
มีศักดิ์ศรีประหยัด
วันนี้ทำอาหาร
เอางี้เราว่าเราเริ่มทำกันเถอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแบบ
ทำเลย
กร่อยเนาะเพราะเรามีเวลากัน2
มันนั่ง
ชั่วโมงกับ3 เมนูด้วยกัน
ชีวิต คิดถึงพ่ออ่ะ เฮ้ยดูเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะใส่กระเทียมอ่ะ
กินกันเผ็ดปะ
ได้
ทานเผ็ดกันไหม มันจะไม่ฟลูเนาะ
ไม่สู้ไฟไม่แรงขนาดนั้น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยคลุกทีเดียวนี่อะไรอ่ะ
น้ำตาล
รักเลย
ไปอากาศ
ออเดอร์พี่แถมหมอนเหลืออีก5
ทำได้แค่นี้แหละ โอ้ยแต่ละอย่างอุ้ย
ขอน้ำเปล่าดีกว่า แม่ขอน้ำเปล่าหน่อยครับ อันจะออกไปทางเค็ม
เต้าเจี้ยว3 ช้อน
เต้าเจี้ยว3 ช้อนคือเราทำเป็นเวอร์ชั่นที่กินกับข้าวต้มได้ประมาณ หม้อใหญ่ ซุปผักบุ้งนั่นเองนะคะวันนี้
อีก4 ชุดก็คือจะหมดแล้ว
เค็มชิบหาย ซุปผักบุ้ง
สิ่งที่คิด
แต่ผักบุ้งก็ผัดอย่างนี้แหละ
ถูกต้องแม่
ใช่
เอ๊
แม่คือหน่วย support
สำเร็จหนึ่งเมนู
เฮ้ยแต่ว่ามันน่ากินนะมันก็ได้อ่ะแม่หนูขอช้อนอันนึงได้ไหมคะช้อนใหม่
ไปช่วยแล้วอ่ะ
ผมอ่ะ
โอเค
โห บ้าไปละ อร่อยมาก ขอมะละกอค่ะ
สะบัดกันทั้งประเทศละทีนี้ตามส้ม
แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าผมจะหลุดร่วงลงไปในครกนะคะพี่ฟ้าผมแข็งแรงมากเพราะว่าใช้ซันซิลสีส้ม ผมแข็งแรง อันนี้ของแม่ก่อนฮะ แบ่งกันค่ะ มาของเรา
อร่อยมาก เปิดร้านส้มตำได้เลย
เอ๊ะ
สามรสเลยนัวเปรี้ยวพอดี
ไง
อืม
เออแยกกันใหญ่แล้ว
อร่อย มีความเปรี้ยวนิดนึง
แบบ
เปิดร้านส้มตำอิงฟ้าได้เลยนะคะเนี่ย
ได้เดี๋ยวหนูมาเปิดแข่งกับข้างๆร้านแม่ติ๋ว
พี่ฟ้านอนกี่โมง
เดี๋ยว บทสนทนาของการที่อยู่กันมานานแล้วหรอ
พี่ฟ้านอนกี่โมง
สบายสบายใจแล้ว
ส่วนหนูนอน5 ทุ่ม
เขาบอกว่ายังไม่อยากคุยเดี๋ยวรอสองออเดอร์นี้หมดก่อนเขาบอกว่ากระติกกระแตยังไม่มา
ก็ตกกะปิ ไม่มีอะไรเลยก็ตกกะปิ มันคือรสชาติของชีวิต มันคือรสชาติของการไลฟ์ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ทุกคนลุ้นไงดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหจะหน้าจะหลังก็ไหม้หมดเลย
ลองดูสิ่งที่ไม่สามารถทำได้เราก็ต้องทำให้ได้
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เห็นน้อยให้น้องก่อน ให้ตลอดนะให้รู้ได้ว่า
โอ้โหเรามีเศษส้มตำอยู่ข้างในด้วยโคตรเท่
ไม่เธอก็หยิบเมนูให้พี่สิ
เออเดี๋ยวเอาไปหยิบมา
หยิบอะไรอ่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
แม่ขอผงนัวหน่อยจิ เอาหวานปะ ผงนัวเนาะ
ใส่นิดเดียวได้ไหมอ่ะ
ผมร่วง
เออผมหนูมันน้อยละ
ให้มันร่วงเหอะ
ผมมันน้อยละเอาอะไรอีก
มะนาวบีบมา
เยอะไหม เอากูกินนี่หว่า
บีบเอง
ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะยะนะยะ
ล้างมือยัง
ยัง
เฮ้ย
กินกันเองไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
กินกันเอง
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 หมายถึงว่าเนี่ยยำเนี่ยกินกันเอง
อ๋อ
กินกันเอง
อุ้ยตามน่ะ
จิตใจอกุศลสุด
เออขยับมาหน่อยนะขอโทษทีคือช่วงนี้ตามันไม่ได้จริงๆเอาไอ้น้ำตาลปี๊บให้พี่หน่อย
ยำแล้วใส่ปลาสลิด
ตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วอะกูดูเหมือนคนแก่เลยอะอะไร
เอาปลาสลิดมาใส่
ยัง
เดี๋ยวไปถือเหรอ
อย่ามาสอนพี่ไม่ชอบ
น้ำพริกอ่องเหรอ
หั่นไงวะ
นี่ ดูไว้เวลามีแฟนอะเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่งงานไปอะต้องทำให้ลูกให้เต้ากินรู้ปะ
จริง
สั่งเอาดิ
ไม่ได้วันหนึ่งเราก็ต้องทำให้ลูกให้แฟนเรากิน
ฮบ
ผม
ระวังเขาจะหนี
เฮ้ยเราเล่นละครเราทำกันไหม
ระวังเขาจะหนีไปกินข้าวนอกบ้านเถอะ
ฮบ
เฮ้ยไม่ฮบนะเนี่ยเฮ้ย
ยำใส่น้ำเปล่าได้ปะ
อันนี้อะไรคะ
จริงๆมันต้องใส่พริกอีกนิดนึงอะไปเอาพริกมาอีกนิดนึง
อันนี้อะไรคะ
พริกป่น
อันนี้อะไรคะ
พริกสับ
เอาอะไรนะคะ
พริก
พี่คืออะไรอะคะ
หรือพี่ฟ้าก็จริงจังหรือว่า MasterChef คือเขาทำเล่นแบบไม่โอ้โห
อาหารใครเขาเล่นกันหนู
โอ้
อย่าพูดอย่างนี้
ผม
อย่าพูดอย่างนี้
ไม่เราก็ต้องทำอาหารเราก็ให้สามีทำดิ
เอ้ย
ระวังเขาไปหากินนอกบ้านนะ ไปเอามาม่ามา
ไม่ทำแล้ว ไข่คนทำได้นะ
ลอง
ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ไม่เอาแล้ว ละครยังไม่จบเฮ้ยเดี๋ยวนะขอคิดบทก่อนทุกคนมันสดเกิน เธอได้ละครอีก สมมติเธอนั่งมองเราแล้วเราเธอเห็นว่าผมมันบังหน้าเราเธอจะเอามือเอาผมออกให้
เป่า
อย่าเป่าอย่าเป่า ทำไมอ่ะ
อะไร
เล่นละครไงเขาให้เล่นละคร
เดี๋ยวดีแป๊บนึง
ขออีกที ขออีกที
จากใจไหม
กลัวพวกบ้ายอจะได้ แข่งกันมา
ไม่เอาไม่เอา
วะ
คนกดหัวเราะกันเยอะมากอ่ะ
กลิ่นส้มตำเธอไงเธอ
มันเหมือนผสมไหม้มาด้วยอะเมื่อกี้
ไข่เจียวแหละ
โอ๊ย
อะไรอะไร
น้ำ <laughs> กูใส่แว่นเลยแม่งยังดีดขึ้นมา
น้ำอะไร ดีไปยังไงกินอยู่
ก็เมื่อกี้ไงมันดี
สองน้ำแล้วนะ หนึ่งน้ำมัน สองน้ำเย็น นะวันนี้ไม่ใช่วันของฟ้า วันนี้ไม่ใช่วันของฟ้าจริงๆแต่เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้แล้วแต่ว่าเห็นโปสเตอร์แล้วเป็นไง
ไม่พรุ่งนี้
นี่แอบ ไม่ใช่โปสเตอร์นี่ก่อนรูปที่เขาปล่อยมาที่
อ๋อ เธอ พูดสิว่าตอนที่เป็นฉากจับมือเห็นอะไรบนเตียง
ทุกคนเห็นเตียงที่นี่ไหมที่เป็นฉากแบบตำรวจจับมือกับหมอแพทย์อ่ะคือเตียงศพจริงๆนั่นน่ะอันนั้นน่ะเตียงแบบ ที่เพิ่งผ่าศพไปอ่ะ
เพราะว่าพี่ฟ้าเห็นมันจะมีหมอนใช่ป่ะหมอนเอาไว้ตัดอย่างเงี้ยแล้วพี่ฟ้าหันไปเห็นเส้นผมเขาพอดีตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วเราก็เลยแบบว่าโอ้ว้าวซ่า
เออ เออ เขาก็แบบยังเก็บไม่หมดอ่ะ
เออ
แต่นี่แอบขำช็อตที่เหยียบตีนเหยียบเท้านะ พี่ซันโทรถามดอลลี่หน่อยอยู่ไหนฝนมันตกข้างนอก
อยู่ร้านกาแฟข้างล่าง
มีฉากหลอนๆไหมต้องรอดูค่ะแต่มันเกี่ยวกับศพอะมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะ
มีขนาดเราถ่ายโปสเตอร์เรายังถ่ายสถานที่จริงเลย
โอ้
ฮะ
แล้วตอนจะถ่ายพูดไม่ได้อีก
พี่ฝ้ายโอ้โหไม่น่าจะพี่ฝ้ายละพี่ฝ้ายไปไกล <laughs> ไปไกลละไม่น่าจะพี่ฝ้ายนะฮะ
เราต้องกลับไปที่นั่นอีกนะ
ทำไมอ่ะ ถ่าย ใช่ไหม ถ่ายในเรื่องเหรอ เหมือนจะทราบมาว่าเราต้องใช้ location โรงพยาบาล4ที่ด้วยกัน
แล้วเราต้องอยู่ที่นั่นถึง4
คร่าวๆ
ทุ่ม คิดว่าข้าพเจ้าจะรอดปะ ไม่เป็นไรหรอกมีพี่ฟ้าอยู่หนูไม่กลัวละ
ที่คุณ
เหลืออีก
มันมีเกมอันนึงอะที่ทายใจอะแล้วมีกระดาษไง
ไข่เจียวหมด
คำที่เราชอบพูด
เฮ้ยระวังนะ
คำที่นี่ไงมีจอปะ
ใช่ก็นี่ไง
ที่เดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นกันอะว่าแบบคำที่ต่างคนต่างชอบพูดติดปากอะในสถานการณ์นั้นๆค่ะ
เอาจอนี่ คือคำ
อันนี้อะไรของใครใครก่อน
หนู
อุ้ยพี่จับไม่ได้
อ๋อ โอ้โห มันทำยังไงทีนี้อ่ะหนูถือก็ได้ คำนี้นะ
เป็นนี่ไหมเป็น
คำนี้นะทุกคนนะ
มีกระดาษปากกาปะ
อุ้ยก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็น iPhone อ่ะ
แล้วใครเล่นวะ
ฮะ
ก็หนูก็ถามไง พี่ฟ้าต้องตอบไง
อ๋อ
พี่ฟ้าเรียกหนูว่าอะไร พี่ฟ้าเรียกเราว่าอะไร
ชา
ไม่ใช่
ชาลอต
ไม่ใช่
อะไรวะ ไอลอต
ไม่ใช่ นี่รู้
หนู
เออ
จิ๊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 
อีกนิดนึงลงท่อแล้ว
เออ
อ่ะ
มันง่ายไปน้อง
เดี๋ยวเล่นกันแต่พรุ่งนี้นะคะ
เวลาเขินคำพูดติดปากตอนนี้
บ้า
ไม่ใช่
อย่า พี่ฟ้า
ไม่ใช่
คำพูดติดปากตอนนี้เวลาเขิน
ตอนนี้เวลาเขินอะ
ฮบ ฮบ แต่ละสิ่ง อ่ะ
คือ
พูดตลอดเวลาหาของไม่เจอ
สู้ๆชื่อน้องเลย
พูดจะพูดชื่อคนนี้ตลอด
พี่ซัน ทุกครั้งเวลาที่ชาลอตไลฟ์ TikTok
กดตะกร้า
ฮะ
กดตะกร้า ใช่ไหม โอ้ย
นี่กูคิดกูแต่คิดแล้วคิดอีกนะเนี่ย
แฮ่อ่ะไม่สนใจอ่ะ ไม่ใช่ จะให้พูด
อะไร
คำอุทานพี่ฟ้า แต่ไม่ต้องพูดก็ได้นะพูดเบาๆ
หยาบปะ
แบบคำนึงคำเริ่มต้น
จุดหก
ไม่ใช่ไม่หก ไม่ใช่ไม่มีแม่
หล่น
รู้เหรอ อะไร
โอ้ยมันพูดได้อ๋อ
ก็ไม่ได้พูดคำแรกไง
หล่น
ไม่หล่น
ไม่ร่วง กระโดด
มีร่วง
ล่วง มันก็เขียนจริงๆด้วย ให้ตอบพร้อมกันคุณนุชาตั้งคำถามมาเราตั้งกันเองมันจะไม่สนุกคุณนุชาตั้งคำถามมาว่า
อย่างเช่น
ฝั่งตรงข้ามชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรก็ได้บนโลกใบนี้อาหารก็ได้ที่เที่ยวก็ได้
ได้
อะไรก็ได้
คำถามก็
แต่เธอต้องให้สัญญานะ
เออ
1 2 3ตอบอะไรเงี้ย
ได้
หนูต้องตอบของพี่พี่ตอบของหนู
โอเค
คำ
คือดูแล้วเหมือนกูจะเสียเปรียบอยู่คนเดียว
หนึ่งสองสาม รถคันแรก
ออดี้
ชาลอตไม่ตอบ
No ไม่ใช่
อ๋อ
คือ
รถคันแรกพี่ฟ้าฮอนด้า
ไม่ชาลอตไม่ตอบหมดเวลาไงมัน3 วิต้องตอบเลย
ก็ผิดแล้ว
ดม
อ่ะโดมพร้อมกัน ถูกไหมออดี้ถูกไหม
ไม่ถูก
เอาแล้วรถอะไรรถคันแรกของเธอ
ฮอนด้า
ฮอนด้า
เฮ้ยไทยพี่ซันรู้
เอา
ทุกคนต้องขับฮอนด้าสมัยก่อนไง
อ่ะงั้นพี่ฟ้าดมเลยทีนี้
เอา
อยาก
ขับฮอนด้าตอนไหนวะ
ฮอนด้าสีดำ
พี่ฟ้าไม่ขับรถ
คันเล็กก่อนออดี้
จริงเหรอ
เออใช่
อ๋อที่เห็นที่โรงแรม
ใช่
อ้าวแล้วไหนบอกรถที่บ้าน
รถพ่อไง
เอาก็ไม่ใช่รถเราอะ
ทุกคนระหว่างเล่นเกมแต่คนตะกร้า
เออใช่
เออว่ะ
ใช่
ใช่เราเคยเอาที่ถูก
เขาบอกว่ารถคันแรก
เออรถคันแรกของหนูคือออดี้
ออดี้ก็ถูกแล้วไงพี่ก็คิดว่าถูกสัตว์เลี้ยงตัวล่าสุด
ไอ้หมา
หมา
ไปต่อยตัวไอ้นางงาม จะตอบเหมือนตัวเอง ถูก
ถูก
หนึ่งสองสามสัตว์เลี้ยงตัวแรก
ไอ้แม่พะโล้
กระต่าย กระต่ายคือ
ดม
กระต่ายของหนูนี่หว่า
ถุงพะโล้ไว้ก่อน
แล้วตอนเด็กไปไอ้นี่เหรอไม่เคยเลี้ยงกระต่ายเหรอ ตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่ใช่ตัวแรก
โอเคจบ
หนึ่งสองจังหวัดเกิด
อุทัยสุพรรณ
ไอ้ ภูเก็ต
อุทัย
ภูเก็ตไปก่อนภูเก็ตก่อน
อุทัย
ใครตอบก่อน
ภูเก็ตก่อน
อุทัยปะ
เอาอุทัยถูกไหม
อุทัยถูกแต่ว่าน้องตอบสุพรรณเราตอบภูเก็ต
ดมอีกรอบ สามใครขี้หึง
คือเมื่อกี้
ทำไม
เอา
อึ้งทำไมแล้วทำไมใคร
พี่ไม่เอาฟุยฟุยฟุย ฟุยฟุย
โอ้โห
ทั้งคู่
ทั้งคู่
เออ
ไม่เมื่อกี้ไม่ตอบสลับกันดมเลยเพราะผิดทั้งคู่ไม่ยอมตอบ
เมื่อกี้เอาฟุย ดม เฮ้ยไปเอามะนาวมาใครตอบไปดิต้องกินมะนาวดีกว่า
ดมก่อนดมก่อน
ดมก่อนเดี๋ยวดมก่อน
ดมก่อนตานี้ดมก่อนดมไปแล้วเมื่อกี้
ดมให้ชื่นใจก่อน
ใครดม
ก็ต่างคนต่างดมไงเพราะเขาไม่ตอบ
ก็ตอบช้าไง แต่ดมตรงไหนปลายหรือกับ
เอาดิโอ้โหอย่าถึงก็ต้องโคลนเลย
อย่าถึงกับ
ดมแล้ว
เอามะนาวมา
สามใครขี้บ่น
พี่ฟ้า กูก็ได้
อย่าหยุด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  อย่าหยุด
มึงนึกถึงตัวเองด้วยนะลูก
ไปหั่นเลยค่ะ ไปหั่นเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ยุติธรรม
คำพูดติดปาก
พี่ซัน
คู่
ถูกคู่ทำไงอ่ะ
ก็ถูก
ก็ไม่ต้องกิน
ก็ไม่ต้องกิน
ก็ไม่กิน
แต่ว่านึกนานมากทำไมอ่ะ
แต่ตอบพร้อมกันไง
อ๋อ
ผม
ใครตอบพี่ฟ้าเมื่อกี้พี่ฟ้าเหรอ
ใช่หมายถึงว่าเวลาอยู่ด้วยกันนะก็จะเรียกพี่ฟ้าไง
ใคร เจ้าหล่อเรียกเหรอ
ใช่
พี่ฟ้า นี่ก็พี่ซันพี่ซันในกระเป๋าอยู่ไหนพี่ซันมีลิฟต์ไหมพี่ซันน้ำมาหน่อยพี่ซันพี่ซันพี่ซันเนี่ย บ่อย
เคี้ยวเปรี้ยวมากตรงมะนาวเปรี้ยวมาก
ถ้าเราจะเรียกหนู
แต่ละคนแทนสรรพนามของกันว่า
พี่
พี่หนู
เออ
เทชลัด
คำแรก คำแรกพี่ ฉลอดกินเลย คำคมที่ทวิตลง
ฮะ
คำคมที่ลงทวิตแต่ละคน
คำคมที่ต้องทวิต
This too shall pass
ฮะ
พี่ฟ้าไง This too shall pass
อ๋อแล้วของฉลอดอ่ะ
กินเลยกินเลยไม่ต้องกินหรอกกินเลย กินเลยกินเลย
คืออะไร
ไม่ได้ฟอรู้ได้ไง
อุ้ย
อ่า
เออโอ้โห โห สามสี่ชื่อ TikTok ของแต่ละคน
อิงฟ้า32
อะไรวะ
อ่ะคิดอีก
กินดิ
จะบอกว่า อิชาลอตตี้ใช่ปะ
เออ
ไม่ต้องบอกแล้วมันต้องกินแล้ว
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกไม่ต้องกินยอดฟอไอจี
1.3 ล้าน
3.6 ล้าน
โห
ไม่อัปเดตเลยเหรอ
3.8 ล้านเหรอ
ล้านสามปะ
อัปเดตไง3.8 ล้าน
ถูกไหมพี่ฟ้าตอบถูกไหม
กินไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกกินเลยกินเลย
พี่ฟ้าตอบถูกไหม
ถูก
สถานที่ที่ชอบ
ภูเขา
ทะเลเหรอ
กินเถอะ
กินเถอะ
นานขนาดนี้กินเถอะ
กินกินเลย
กูเปรี้ยวเลยกูดีเลยเนี่ยตอนนี้พูดตรงลิ้นมันเริ่มแข็งแล้วอะ
งานล่าสุดของแต่ละคน
สมุยไพร
ไลแมน
พายสมุย
เฮ้
ไลแมนปะวะ
ชาลอตชาแล้ว
ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ซิ
ชาลอตไลน์แมนล่าสุด
ไม่ใช่น้องตอบผิดซิต้า
อ๋อใช่เพราะซีต้าสูตรใหม่สูตร AHA
ไลแมนปะล่าสุดอะ
โอ้ย
ใช่
ไม่ใช่ถ่ายบล็อก
โอ้โหวันนั้นยังมานับ
วอล์กไม่ใช่งานดิ
อ๋อล่าสุดขายแบบเขาเอ้ยขอโทษ
อีกเนาะ
ขายบัตรไม่ใช่งาน
ไม่ใช่งาน
งาน
เอาเป็นงานแบบงานจริงๆ
ถูกแล้วอันนั้นไลน์แมนถูกแล้ว ในสมุย
ไม่แล้วเมื่อกี้ไปจิ้มอะไร
ชาลอตไม่เอาลูกใหม่เลยอะ
นิ้วมันยาว
เวลาเมาชอบทำอะไร
โทรบอกว่า
กูก็ตอบไม่ได้ด้วย ช่างมันเถอะกินก็ได้ก็ไม่รู้
นะ
เรื่องที่ชอบงอน พี่ซันรู้ปะแต่ละคนชอบงอนอะไร
โอ้โห
หลายเรื่องเนาะ
คุณมีหลายเรื่องว่ะ
หลายเรื่องไหนยังคิดกันไม่ออกเลยเนี่ยมันทุกเรื่องอ่ะ สีที่ชอบ
เออ
โอ้โห
ดำ
อ่ะกินก่อน
กินหมดเวลา
ไม่ต้องนึกแล้วมันหมดเวลาแล้ว
เออ
จริง
แล้วดำถูกไหม
ไปเอาเหล้ามาเลยดีกว่าปะ
ถูกฮะ
แล้วดำถูกไหม
อุ้ย
เฮ้ยอย่านะ
อย่าเด้อเดี๋ยวโทรนะ
ถูกแต่ถ้าจะกินก็ได้เพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ
วุ้ย
ไม่ถูกเขาไม่ทำบ้านสีดำหรอก
อุ้ยเราก็ไปส่องเขาบ่อยเนี่ย
ต้องเขาบอก
น้ำที่ชอบ
โค้ก เป๊ปซี่
กินกัน
น้ำอัดลม
จริงแล้วเหรอ
แต่พี่ฟ้าถ้าบอกว่าน้ำที่ชอบคือเยอะมากเลยนะ
จริงเหรอ
วันนี้กินน้ำไป10 แก้วอ่ะ
อาหารที่กินบ่อย
ส้มตำ
แฮมเบอร์เกอร์
อุ้ยถูกต้อง
ไป
ประเทศล่าสุดที่ไป
อเมริกา
หมายถึงไปด้วยกันหรืออะไร
เอาละ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวไปคนเดียวประเทศล่าสุดที่ไป
ก็อเมริกาไง
อเมริกา
ไปสองคน
ไปคนเดียวไปคนเดียวก็อังกฤษไง
ไม่จะไปคนเดียวสองคนก็อเมริกาถูกไหม
ไปคนเดียวสองคน
หมายถึงต่างคนต่างไปหรือไปด้วยกัน
เออ
เอาแล้วเขาต่างไป
อังกฤษไง เปลี่ยนเถอะไปไปกินก็ได้
ชอบโทรหรือคอ
ฮะโทรหรือคอคืออะไร
เห็นหน้าวิดีโอ
ชอบเห็นหน้า
โทรหรือวิดีโอ
เห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้า
เห็นหน้า
หมายถึงโทรหากันหรือว่าชีวิตประจำวัน
แต่ละคนของกัน
โทรหากันเลยซ่าน
ต่างๆภาพรวม
คืนนี้มาว่าถามก่อน
เอา feel
ไม่ถ้าคืนนี้มาจะได้เปิดโทรศัพท์รอ
โอ้ย
แกทุกสายภาษาวาย
คืนนี้มาป่ะ
เอ้ย
ปกติชอบตั้งเป็นนี่ไงพระจันทร์ไง
น้องอย่ามาพูดอย่างนี้แกงพี่ไม่เคยเมา
เออ
ให้พูดอีกที ให้พูดอีกที
โพส
โอ๊ย
เขาดูถูกแก๊งเราอะว่าเราเมา
อ่ะคำถามสุดท้าย
จะเมา
แอปงอนหรือแกล้งงอน
ฮะ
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 อะไรนะ
งอนจริงหรือแกล้งงอน
งอนจริงหรือแกล้งงอน
งอนจริง
จริงไม่เหมือนซีรีส์เกาหลีเลย
อะไรคืองอนจริงแกล้งงอนวะ
แกล้งงอนคือแบบ
ไม่เวลางอนไม่เวลางอนกันอะงอนจริงไหมหรือว่าแกล้งงอนกัน
เออ
ก็งอนกันจริงๆตลอดนะ
เอางอนกันจริง
เราไม่ค่อยงอนนะ
ให้กูพักตาด้วยเถอะ
เราไม่ค่อยงอนนะ
อืม
ๆใครง้อก่อน
ไม่มี
ไม่มี
เออ
ไม่ฮอป
โอ้
ไม่ฮอป
โอ้
ฮอปไม่ไหวเอาเปิดโทรศัพท์แจ้งเตือนก่อน
ประโยคล่าสุดที่คุย
เออกูเริ่มเมาละ
คุยได้ไหน
นี่เมื่อกี้ไง
เปรี้ยวกินเลย
โทรคุยครั้งล่าสุด
โอ้ยโคตรนานอะ
ของสองคนนี้
จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้
เป็นปีแล้ว
โอ้
จริง
เวอร์ไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
โทรอะเป็นปี
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเวอร์
อย่ามาเวอร์ กินเลยจำไม่ได้
กินเลยเปรี้ยวเลย
แต่พี่ฟ้าจำได้เมื่อกี้พี่ฟ้าบอกว่าไม่ถึง
เออ
โทรคือที่อเมริกาไงล่าสุด
วันครบรอบยิงหลอด
4
4 เมษา
สีไหนล่ะ
2 2
ชาลอตกินเปรี้ยวเลย
4 เมษา22ไง
ชาลอตตอบช้าเมื่อกี้
กอดกันล่าสุด
ไลฟ์วิ่งไว้
ของขวัญที่ชอบ
อะ
ของขวัญที่ชอบ
ชอบไหมไม่รู้แต่ว่าซื้อรองเท้าให้อ่ะ
ไอ้นี่
อะไร
ของขวัญที่ชอบตุ๊กตาอะไร
อะไร
ลาบูบูมอลลี่
เออ ช้าไปแล้วกินเถอะ
เออ
กินให้มันเปรี้ยวตาม
หรือว่ายังไง
กูงงคำถาม
หรือว่าค่อยบอกพรุ่งนี้ รอยสักล่าสุดของแต่ละคน
ตรงนี้ Miss to show fast
ฟาอะไรสักอย่าง อะอะไรฟาอะไรสักอย่างอะ
face ฟ้าอะไรจะเป็นฟ้าเหรอ นี่ไง F A
ฟ้าเอ้
F
เฮ้ย
ย โอ๊ย โอ๊ย
อย่าลืมชาวสาววาย
โอ๊ยสักจริงสักจริงจากใจไหม
นี่ไง
กูรู้แล้วใครเป็นแอดมิน
สักจริงจากใจไหม
กูรู้แล้วว่าใครเป็นแอดมิน
ไม่มันเป็นได้ยังไงฟ้าแล้วก็อิชาร์ตี้ต่อไงเห็นปะ
สักสิ่งที่ไม่ได้บังคับไหม โอ้ ไอ้รองเท้า
38ปะ
รองเท้ายังลงกันเลย
เอ้าก็ซื้อให้ของเขาวันเกิด
เอาหรอเฮ้ยมีซื้อให้กันด้วย
คือสาวเอ้าสาววายของจริง
เธอนี่ เธอนี่เป็นสาววายตกรุ่น
เอาดีๆป้าจะซื้อให้กันหรอ
เอาวันเกิดไง
อ๋อ
เออคนละสีอันเดียวกันรุ่นเดียวกัน
รอบเอว
โอ้โหโหดนะ
เชียร์ละ 22
26
ถูกปะ22
24
26ก็ไม่ใช่
เล็กมาก22
25
คำถามสุดท้าย
อ่ะคำถามนี้เรามามองหน้ากันแล้วก็ตอบพร้อมกัน
คำถามนี้มองหน้ากันแล้วก็ตอบพร้อมกัน
<coughs> คอมันนี่หมดละ <coughs>
เอาซื้อที่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ขอแก้วนึง
อะไรอะ
นี่ไง
ขอแก้วนึงอะไร
สตาร์มะนาวนะ
อ๋อนึกว่าเป๊ปซี่
ไม่มีเป๊ปซี่ขาย
ยังกล้าเรียกว่าเป๊ปซี่อีกเหรอ
พูดจริงจากใจไหม
มา
มา
ต้องกินมะนาวด้วย
จะบีบใส่หน้าหนูแล้วมั้งนะ
อมไว้
เฮ้ยจริงปะ
อมไว้เออ
เออ
เราห้ามขำ
เริ่มยัง
ใช่
สุดท้ายแล้วนะ
หนูใช้เยอะมาก
อันสุดท้ายอ่ะเขาต้องแสดงให้ดูด้วยนะต้องกระทำให้เห็นด้วย โอเคไหม
ปากเปื่อยไปแล้วเอาสักทีเถอะ
รีบพูดเถอะ
ไม่มันต้องกระทำให้เห็นด้วยหนึ่งสองสามเวลาจับแก้มกันจับแก้มมือไหนจับ อ่ะพี่ฟ้าจะเราจับมือไหน เอ้ย
เปรี้ยวจริงจากใจไหม
เปรี้ยวจริงจากใจไหม
ไม่เอาแล้ว
เวลาจับแก้มก็จับอย่างนี้อยู่แล้วปะ
ไหนปกติเขาจับมือไหนกันเขามือขวาจับไม่ใช่หรอ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ยื่นซ้ายมาล่ะ
จับมือกัน มะนาวรอบหน้าไม่เอานะ
โอเค
แตกนะบอกก่อน
พูดจริงจากใจไหม
พูดจริงจากใจเลย